รั้งหนึ่งครับ มาพบกับคู่เอกนำรายการครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดในค่ำคืนวันนี้ครับ มวยคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างนักชกมุมแดงครับปานเพชร อ.ปิติศักดิ์จะพบกับชาติจิตติ สจ.โต้งปราจีนครับ ประวัตินักมวยฝ่ายแดงครับปานเพชร อ.ปิติศักดิ์นักชกวัย ยี่สิบสอง ปี จากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีชื่อจริงว่านายสอนรามศรีรัตนพันธ์ครับ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอ.ปิติศักดิ์ครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีคุณอุทัยศรีรัตนพันธ์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ มีเสี่ยเอ็กร้อยเอ็ดเป็นผู้สนับสนุนนะครับชกมาแล้วทั้งหมด หกสิบ ครั้งชนะ ห้าสิบ ครั้งแพ้ สิบ ครั้งครับฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนวันมาเทโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ส่วนทางด้านนักชกมุมน้ำเงินครับชาติจิตติ สจ.โต้งปราจีน นักชกวัยรุ่นน้องครับวัย ยี่สิบ ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทครับ มีทางด้านอันสุขุมวิทเป็นผู้จัดการมีสจชัยเมธสิทธิสนิทพันธ์หรือว่าสจโต้งปราจีนครับ เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายมีฟ้าสีทองทอเทพสุทินเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ชกมาทั้งหมด หกสิบ ครั้งชนะ สี่สิบ ครั้งแพ้ สิบเจ็ด แล้วก็เสมอ สาม ครั้งครับ ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเด่นภูไทย เอ็ม ซี เจ็ดสิบเจ็ด ไปครับ นี่คือผลงานของทางด้านชาติจิตติ สจโต้งปราจีนนะครับผม นี่ครับมุมแดงครับปานเพชร อ.ปิติศักดิ์ครับนักชกรุ่นพี่วัย ยี่สิบสอง ปีครับ ปานเพชร อ.ปิติศักดิ์ครับลูกศิษย์ของคุณ อุทัยศรีรัตนพันธ์ครับ ทีมงานเสกร้อยเอ็ดคนนี้ก็คงจะดูอยู่ที่ค่ายนะครับดูที่ที่ร้อยเอ็ดนะฮะ ส่วนมุมน้ำเงินครับ ชาติจิตติ สจโต้งปราจีนครับ วันนี้สจโต้งก็คงจะให้กำลังใจอยู่ที่บ้านนะครับสจชัยเมธสิทธิสนิทพันธ์ครับสจโต้งปราจีน นี่ครับไหว้ครูเรียบร้อยก็กรรมการเรียกนักมวยทั้งคู่มาที่กลางเวทีครับ ประชุมกติกาเล็กน้อยก่อนทบทวนกติกาก่อนที่จะทำการชกในที่หนึ่งครับ นี่ครับสจโต้งไม่มาครับแต่มีคุณอั๋นสุขุมวิทครับ มาถอดมงคลที่มุมน้ำเงิน ส่วนมุมแดงครับคุณสั่งปราบเกียรติรุ่งโรจน์ครับ หัวหน้าค่ายของ ทางด้านเพชรมงทางด้านปานเพชรครับ นี่ครับ มาถอดมงคลที่มุมเช่นเดียวกัน ผืนเพทั้งคู่เป็นมวยเข่าล้วนๆครับ ดูว่าวันนี้ใครจะจับใน สอดในไล่แขนได้ดีกว่ากัน
เอาละครับแม่ก็เดินทางมาถึงคู่เอกนะครับนี่พี่อันสุขุมวิทครับก็มาถอดมงคลให้กับชาติจิตติ สจโต้ปาจีนครับก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังนี่ก็แข็งแกร่งดีเหลือเกินนะ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดเวทีวันนี้นะครับได้แก่กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว ขณะที่สามท่านให้คะแนนครับมีกรรมการอรันุชกลาง กรรมการธีรวุฒิศรีละคร ครับและกรรมการธงชัยทองเสวกครับเอาละครับคู่เอกนำรายการของเราพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลย
นี่ครับคู่เอกนำรายการวันนี้อาทิตย์นี้มาไวครับว่าคู่ที่แล้วนี่ภาพยังติดตาแฟนๆหลายคนครับ ขุนสยามครับตวัดซ้ายตูมเดียวเข้าก้านคอเพชรมาลัยนอนแน่นิ่งไปในยกที่สองครับคู่นี้ครับคู่เอกนำรายการครับจะมีช็อตเด็ดๆให้เห็นเหมือนคู่ที่แล้วหรือไม่ครับแฟนๆอย่าหนีไปไหนครับรอติดตามครับ
อ่ะมาลุยกันเลยครับยกที่หนึ่งครับ ร้อยเอ็ดเจอกับบุรีรัมย์ครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะ ครับชาติจิตติก็อืม ถีบทำลายจังหวะไปก่อนครับเปิดทางเข้าไป ปานเพชรก็รุ่นพี่ครับ อาวุโสกว่าสองปี
นะครับ
ก็ทำความรู้จักกันเป็นเล็กน้อยก่อนครับศึกษาเกมการชก ดูจุดบกพร่องนะฮะ ยกที่หนึ่งก็ดูเชิงเล็กน้อยครับตามธรรมเนียมของ
ก็
muaythai สมัยนี้นะครับ
เป็นการวอร์มร่างกายไปในตัวด้วยนะครับขอขอบคุณบริษัทเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายรถโตโยต้าจำกัดโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ขอขอบคุณครับบริษัท เจ เค เอ็น Global Group จำกัดมหาชนธุรกิจห้าดาวครับสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 และบริษัทมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ คู่นี้นี่จะมีนับมีน็อกอีกหรือเปล่าครับแต่ว่าสัญญาณมาแล้วนะครับ อาวุธเนี่ยเริ่มหนักแรงด้วยกัน
ยกแรกก็เล่นกันแรงแบบนี้แล้วครับไม่มีออมไม่มีผ่อนครับ ออกมาแต่ละครั้งนี่หวังผลตลอดครับปานเพชรนักชกรุ่นพี่มุมแดงครับ เป็นมวยขวาแต่วางแข้งหน้าได้เนียนตาเหลือเกินครับ
นี่ครับน้ำหนักพิกัดที่ตกลงสู้กันหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับโดดจังๆมีโอกาสไปฟื้นห้องหมอเหมือนคู่ที่แล้วได้ครับดูครับ ฟอร์มหลังของทั้งสองคนครับต้องบอกว่า ยังไม่มีใครเคยแพ้ครับวันนี้ครับต้องมีหนึ่งคนแล้วครับที่ต้องผิดหวังแล้วก็มีหนึ่งคนครับที่สมหวังครับสร้างสถิติโดยการชนะต่อเนื่องสองครั้งซ้อนให้กับตัวเองครับกับฟอร์มสองครั้งล่าสุดของทั้งสองมุมครับ
ก็อยากจะคว้าชัยชนะกันด้วยกันนะครับ ขณะที่มุมแดงเนี่ยปานเพชรครับถือว่าจังหวะฝีมือเนี่ยสุดยอดเลยฮะ ในอดีตเนี่ยก็เคยชนะโจเซฟราซิลี่ครับแชมป์โลก muaythai จากประเทศอิตาลีมาแล้วด้วยครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแข้งโอ้ยแต่ว่าโดนหมัดซ้ายครับแม่ ชาจิตติครับกดซ้ายเลยครับแม่ดีว่าไม่ลึกนะลึกอีกนิดนี่ได้เรื่องเลย
นี่ครับ น้ำหนักได้แต่ทิศทางยังไม่ค่อยได้ครับ แหมเอาละครับเริ่มจะส่อแววอันตรายครับนักชก น้องจากบุรีรัมย์ครับชาติจิตติ สจโต้งปราจีนครับ
นี่ครับออกกันเจ็บๆแรงๆทั้งสิ้นครับช่วงปลายยกที่หนึ่งครับดูครับนี่ครับ แต่ขาเจาะยางครับ สับเข้าไปแม่มีหมัดขวาคอยบวกคอยส่วนครับทางด้านปานเพชร ประมาทไม่ได้ทั้งสองมุมนะครับหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวพักให้น้ำมาตาม
ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ
นี่ครับมาตามต่อเกมบนที่ยกที่สองครับ ขยับเดินเปิดเกมครับทีมนำทางเข้ามาครับชาติจิตติครับ มาด้วยความมั่นใจนะครับดูครับแข้งขวายาวๆสาดนำทางเข้าไปก่อนครับ
นี่นะครับชาติจิตตินี่พื้นเพเป็นมวยเข่าครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่อาวุธที่ถนัดครับ พยายามหลอกล่อด้วยการวางแข้งไปก่อน วงในปล้ำเมื่อไหร่ค่อยว่ากันครับตอนนี้เลาะเล็มไว้ที่จังหวะวงนอกไปก่อนครับชาติจิตติอ่าตวัดฮุกซ้ายแข้งขวายังลงไม่ได้ครับ ปานเพชรยังรัดกุมครับนี่ปักหลักรอจังหวะยกล่างมาทีอ้าวทิ้งหมัดขวาครับปานเพชร
นี่ครับ ชกกันด้วยโอ้ยศอกซ้ายของชาติจิตติครับหลอกเข้าไปจะต่อยหมัดแต่ที่ไหนได้ครับศอกซ้ายสับเข้าไปครับแต่ว่าปานเพชรเองยังทนอยู่ได้ครับบ่งบอกถึงการฟิตซ้อมที่ดีเยี่ยมครับดูครับ เกมนี้โอกาสที่จะไม่ต้องพึ่งใบคะแนนเป็นไปได้สูงครับดูครับขวายาวๆมาติดบัง
โอ้นี่ฮะแม่ดูพยายามที่จะเปิดเกมลุกกันแล้วนะครับตอนนี้
เอาละครับ โอ้โหนี่นะครับบริเวณแผ่นอกของทางด้านปานเพชรนี่มีรอยเลือดครับ
โอ้ โอ้แตกครับแตกครับ
ไม่ทราบว่าแตกมาจากจุดไหนครับโอ้ยแสกหน้าพอดีครับปานเพชรเอาแล้วครับมีตำหนิจนได้ครับปานเพชรอปิติศักดิ์
นี่ครับโดนเตะขาเจาะยางก็ทำท่าสะดุ้งครับเอาแล้วโอ้จบเลยหรือเปล่าครับ
โอ้ดูครับแม่โดนขาครับ โอ้ท่าไม่ดีครับตอนนี้ทั้งแตกด้วย โอ้โหแล้วก็ตอนนี้ครับตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากครับโอ้โดนขาครับ ต้องกัดฟันบวกหน่อยครับอีกประมาณหนึ่งนาทีโอ้ไม่ไหวครับกรรมการโบกมือเลยครับ โอ้เป็นทางด้านชาติจิตติครับที่สามารถเอาชนะไปได้ครับแบบเหนือความคาดหมายเลยนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นชัยชนะที่งดงามครับของเขาจริงๆครับชาติจิตติ สจโต้งปราจีนครับวันนี้นี่มวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราครับดูเดือดจริงๆฮะกับสอง